ขณะที่น้ำเหนือกำลังหลากลงมานั้น พระศรีสวราชและพระมหาเทพขุนศึกกองพลแล่นนำรีพลส่วนหนึ่งลอบไปโจมตีค่ายหลวงหงสาวดีโดยนำปืนนารายณ์สังหารจากพระคลังศาสตราวุธใส่เรือยิงปืนใหญ่ตกสู่ค่ายหลวงหงสาวดีทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างสามารถสร้างความปั่นป่วนให้แก่กองทัพหงสาวดีเป็นอย่างมาก
เจ้าพี่ ถ้าระเบิดมันมาโดนข้าข้าจะทำยังไงดีไหมคะ
จะทำอย่างไรก็ตายนะสิ
ปืนใหญ่ ยิง ยิงมันเลยไม่ต้องกลัวตาย